เซเว่นที่ญี่ปุ่นมีร้านถ่ายเอกสารด้วยนะครับ
ตายดีกว่าฉันกลัว
มีเครื่องมีหนังสือการ์ตูนขาย นี่ อุ้ยมีเรื่องเนี้ยบีชอบ เนี่ยเรื่องเนี้ย
เรื่องนี้ฉันก็มีแล้วที่บ้าน
มันแบบว่าเป็นมีความยูริใช่ไหม
น้ำมินิเมด
ไม่ใช่ความยูริ
อันนี้อันนี้คืออ่าน
มินิเมดน้ำกล้วย
นี่มาโตเกะ
อุ้ยอันนี้คือแบบว่าสามารถหยิบอ่านได้ด้วยนะ แต่มันน่าเกลียดนะ
เหมือนเซเว่นบ้านเราเลย
ใช่ เป็นอันนี้เป็น books book smile
ระวังไม่กินแล้ว
มีนี่ด้วย
เราไปดูโซนอาหารกันดีกว่า โอ้โห แบบเครื่องดื่มเยอะนะครับ มีไวน์ด้วย นี่ มีอะไรสามสิบเยนด้วย มันมีช่วงเวลาบอกเปล่า นี่ มีอะไรสามสิบเยนสักอย่าง
ใช่หรือเปล่าไปดูก่อน
น่ากินว่ะ
ทำไมพอหันหลังมาเป็นสองร้อยสามสิบเยนฉันงงมากเลย สองร้อยสามสิบเยน
เก้าสามเอ็ด
มีพวกข้าวนะครับ
ร้อยเยน
น่าทานมาก ของน่ากินมากเลยอ่ะ
ร้านได้อะไร
อืม
ที่บอกภาษีไม่ได้
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็เยอะนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพี่ไบร์ทัพาทัวร์นะครับ
สวัสดีคร บ
อืม
ก็อันนี้เป็นคลิปรีวิวอาหารที่เรามากินกันที่ญี่ปุ่นนะครับ มื้อแรกก็อย่างที่บอกนะฮะ ไปในคลิปนู้นว่า
ภัตตาคาร
เราไม่ใช่ภัตตาคาร <laughs> เราเรามาดึกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยซื้อในเซเว่นนะครับ ซึ่งพี่ไบร์ทก็ได้ Aquarius นะครับ ซึ่งเป็น Aquarius แบบ original ของที่นี่เลย อยากจะรู้มากเลยว่าเป็นยังไงนะฮะ เห็นบอกว่าที่ไทยนะผสมแบบน้ำมะพร้าวเข้าไปด้วย
อืม
อันนี้คงไม่มีน้ำมะพร้าว เดี๋ยวจะลอง ชิมให้ดูว่ามันรสชาติเป็นอย่างไร
ชาเขียวนม
เออฉันได้ใบเสร็จมาหรือเปล่าเนี่ย
อืม คล้ายๆ แต่ว่ามัน มัน มันของไทยมันเหมือนหวานๆกว่า อืม อร่อย ของของของพี่จ้าได้อะไรบ้าง
กลิ่นหอม
ได้ชีสมา
ไหนไหนชีสเป็นยังไงเอ่ย
ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวลองชิมไหม
ไหน แล้วก็พี่ฝ้ายได้ได้ข่าวว่าได้เมลอนปังด้วย
ไข่แซนด์วิช
ได้ไข่หวานแซนด์วิช แล้วก็
และปังเมลอน
ปังเมลอนที่แบบเป็นที่เลื่องลือในการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ
ทำไมมันแข็งแข็งอะ
ชีสตอนไหนลองกินดิ
หรือต้องฉีกอะ
ไหนลองกินเลยอุ้ย
เฮ้ยฉีกแล้วเป็นเนื้อลองชิมไหม
อ๋อ เอา thank you
พี่ป้าลองชิมอ่ะ
ฮะลองลอง
ชีสป่ะ
อ่ะฮะ
อร่อยป่ะแปลกๆเหรอ
ชีสผสมนมอ่ะ ไม่ผสมนมไม่ผสมนมอร่อย
อร่อย
อร่อย
อืมกรอบมากเลยอ่ะ
มันแบบกรุบกรับ
อร่อยป่ะ
เอาเลยเอาเลย
ลองขนมปังเมลอนดูกันบ้าง
เท่าไหร่อ่ะแพงนะ
ร้อยเยนร้อยเจ็ดเยนหรือว่าสักอย่างจำไม่ได้
อืมประมาณสามสิบบาทไม่แพงนะ
สามสองบาท
ขนมปังเมลอนอร่อยมากลองดู
อืม อันนี้ปังเมลอนอ่ะ
อร่อยปะ อืม
ร้อยเยนเท่านั้น
รสติดคือรสชาติมันติดกับเนื้อขนมปังเลยอ่ะ
อร่อยมากร้อยเยนเองอ่ะ
อืม
ถูกมาก
เหมือนเราซื้อมือนี้ก็ร้อยบาท
ใช่ร้อยบาทโอเคเลยอ่ะ แล้วโอเคพี่ไปได้โอนิกิรินะครับเป็นมันเขียนว่าอะไรอ่ะมายองเนสทูน่านะครับ อ่ะถือกล้องให้หน่อย
อร่อยมาก
เดี๋ยวไข่หวานไว้กินทีหลัง พี่ไปก็ได้ไข่หวานมาเหมือนกันนะ
เปิดเลยว่าไข่หวาน
อืม
อืมกลิ่นโอกิเนรี่หอมมากเขาบอก
ใช่
กลิ่นสาหร่ายอ่ะเปิดปั๊บกลิ่นสาหร่าย
อันนี้ร้อยกว่าร้อยสามสิบเยน
เลยอ่ะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ
ห้าสิบบาท ประมาณ
รวมภาษีแล้วด้วยร้อยสามสิบเยน
อืม ห้าสิบบาทโอเคนะ รสชาติประมาณในไทยเลยนะครับ อืม
ไส้กรอกอีสาน
ไม่ใช่
ไส้กรอกอีสานญี่ปุ่น
ไม่ มันคือไส้กรอกอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ฉันพูดอะไรฉันลืมไปแล้วว่าฉันจำชื่อไม่ได้
อะไรอะไรด็อกด็อกอะไรครับ
อาราบิกิ
เอออะไรมิกิ
แฟรงค์อะไรป่ะ
อืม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 
อาราบิกิอะไรแฟรงค์สักอย่าง
เป็นไงอ่ะ
อุ้ย
แข็งๆเหมือนกันนะ
ไข่หวานไข่หวานแบ่งเป็นไข่หวานแบ่งเป็นสามชิ้นพอดีเลย
อันนี้เหมือนไม่อร่อยเนาะ เพราะมันแช่มันแช่อยู่ในตู้ไง
เหมือน มันคือ
ไส้กรอกลมควัน
ไส้กรอกไก่
เหรอ
ไส้กรอกไก่ลมควันบ้านเราอ่ะ
อ๋อ
อืม
ฉันก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะไส้กรอกไก่
ก็เค็มๆ แต่ก็ไม่ไม่เลวก็โอเคใช้ใช้ได้
อืม
เออแต่นมเมจิที่นี่กล่องแปลกๆกล่องแบบเป็นอย่างนี้นะ
อืมมีมีผู้สนับสนุนมีการสนับสนุนโอลิมปิกหรือเปล่าเนี่ย
ไหน
เนี่ยมีสัญลักษณ์โลโก้โอลิมปิกด้วย
อ๋อ อาจจะเป็นผู้สนับสนุน
ลองลองไข่หวานมันแบ่งชิ้นมาให้แล้วก็
อันไหนไหนใครวะโอ้ย
ไม่ไม่หวานจัดเหมือนของเมืองไทย
ไหนไหนป้อนได้ไหมอะ
อ่ะได้เลย อ่ะ
อ๋อ
เป็นไง อร่อยเนาะไม่หวานจัดมาก
อืม อร่อยอ่ะ
อ่ะจ้าลองไหม
ไหนอ่ะ
เนื้อข้าวอร่อย
อืม
อืม
เอาเป็นชิ้นเหรอ
อ่าฮะทำเป็นชิ้นมาข้างใน
อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไปทานอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก เอาว่าเดี๋ยวถ้าเราไปทานอะไร
เนาะ
เดี๋ยวเราจะมา
รีวิวเหรอ่ะ
รีวิวนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าคลิปต่อไปอาจจะเป็น
คาเฟ่เซเลอร์มูน
คาเฟ่เซเลอร์มูนนะ ไว้ติดตามกันนะครับ ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
ได้ครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย